แดงเฮอริเคนน้ำเงิน
เก่งครับแดงเก่งครับตัวเล็กตัวเล็กแต่เก่งครับ
ยอดพงษ์สิงห์โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง
ห้ายกครับห้ายกครับมวยเด็กครับห้ายก
โอโคราชพบผู้บรรยายด่วนครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นยอดมวยรุ่นเล็กเลยครับนี่ดูครับ แดงเฮอริเคนน้ำเงินยอดพงษ์สิงห์
โดนอะไรไม่รู้ โดนอะไร โดนอะไรลุง โดนอะไร <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยน็อกแล้ว ตัวเล็กเตะตัวใหญ่อ่ะน็อกแล้วครับเฮอริเคนชนะ <laughs> โดนเตะมั้งเมื่อกี้ใช่ป่ะ เออโดนเตะท้อง เออ ครับแดงชนะครับแดงชนะน็อกครับยกแรกครับ